โอ้วันนี้มาดู เผือกผู้นะครับกับโอวัลติน พ่อเผือกแยกไปแล้วเหลือแม่อยู่แม่โอวัลตินเนี่ย ไม่รู้มีใครเขาทำหรือเปล่า พ่อเผือกแม่โอวัลติน ไข่ไปได้ประมาณ10 กว่าวันนะครับเดี๋ยวลองดูครับประมาณ 12-13 วัน อุ้ย อะไรกระดึบกระดึบ โอ้ มีลูกอีกตัวนึงครับ ออกลูกมาแล้วตัวหนึ่ง หรือไข่อีกหนึ่งใบ โอ้ เดี๋ยวต้องถามผู้รู้นะครับว่า โอวัลติน ผสมเผือกเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร เดี๋ยว ผมเพิ่งเห็นนะเนี่ย เดี๋ยวขอออกก่อนเอาหนอนไม่ให้นก พอดีเลยเข้ามาดูเห็นเงียบๆ ไปแค่นี้ก่อนนะครับรบกวนนก